เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงที่ พี่น้องได้ เห็นในเมื่อสักครู่นี้นั้นเป็นการ เตรียมขบวนนะครับนั่งยืน ด้วยความสงบนิ่ง นะครับด้วยกริยาที่ เป็นปกตินะครับเพื่อรอรับขบวนหีบเพลิงพระราชทาน ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ อ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง ซึ่งผู้ที่จะได้ อ่านหมายรับสั่งในวันนี้นั้นนะครับ ก็คือคุณสุรชัยศิลาศรี นะครับ ซึ่งเป็นปลัด เทศบาลตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ลำดับถัดไปนั้นก็จะเป็นการอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยนายสุนิตศรีพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหอยเทพเทวัน ลำดับถัดมาก็จะเป็นการอ่านประวัติ พระครูสุเขตธรรมาภรณ์ โดยคุณครูพเยาแสนบุราณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองหอยเทพเทวัน จากนั้นก็จะเป็นการเชิญประธานฝ่าย คารวาสขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุล วางดอกไม้จันทร์ นิมนต์ประธานฝ่ายสงฆ์ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล วางดอกไม้จันทร์ ลำดับต่อมาก็จะเป็น พิธีประกอบ พิธีพระราชทานเพลิง ให้แด่ พระครูสุเขตธรรมาภรณ์ ต่อมาก็จะเป็นการนิมนต์พระสงฆ์สามเณรขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ข้าราชการที่แต่งเครื่องแบบปกติขาว ญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไป ท่านผู้มีเกียรติครับ ต่อไปจะเป็นการทำพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับพระครูสุเขตธรรมาภรณ์ ขอเรียนเชิญ คุณสุรชัยศิลาศรีปลัดเทศบาลตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม อ่านหมายรับสั่ง สำนักพระราชวัง
หมายรับสั่งที่ สำนักพระราชวัง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระราชทานเพลิงศพพระครูสุเขตธรรมาภรณ์ วงเล็บเปิดคำพันธ์คุณหมั่นวงเล็บปิด อดีตเจ้าอาวาสวัดสิมมารามณเมรุพิเศษวัดสิมมารามบ้านหนองหอยตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น วันเสาร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พระราชทานเพลิงศพ หน้าที่พนักงานพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูสุเขตธรรมาภรณ์ วงเล็บเปิด คำพันธ์คุณหมั่น วงเล็บปิด ติดต่อขอรับหีบเพลิงพระราชทานที่กองพระราชพิธี สำนักพระราชวังไปปฏิบัติ เจ้าภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างใดทั้งสิ้น ทั้งนี้ให้จัดการตามหน้าที่ และกำหนดวันตามรับสั่งอย่าให้ขาดเหลือ ถ้าสงสัยให้ถามผู้รับรับสั่ง โดยหน้าที่ราชการ ผู้รับรับสั่ง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพพระครูสุเขตธรรมาภรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสิมมาราม บ้านหนองหอย ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ในวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น ณ เมรุพิเศษวัดสิมมาราม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดขอนแก่นอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของพระครูสุเขตธรรมาภรณ์ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปราบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงส่งยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นญาติ พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดขอนแก่น ศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดขอนแก่นและศิษยานุศิษย์ทั่วไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ศิษยานุศิษย์และคณาญาติพระครูสุเขตธรรมาภรณ์
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณครูพเยาแสนโบราณ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองหอยเทพเทวัน อ่านประวัติพระครูสุเขตธรรมาภรณ์
นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี กระผมขอนำเรียนประวัติพระครูสุเขตธรรมาภรณ์ เพื่อทราบพอสังเขปดังนี้ พระครูสุเขตธรรมาภรณ์ นามเดิมคำพันธ์คุณหมั่น เกิดเมื่อวันที่สิบหกเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นบุตรของคุณพ่อทองดี คุณแม่บุญคุณหมั่น มีพี่น้องแปดคนดังมีรายชื่อต่อไปนี้ หนึ่ง แม่ทองพูนกองลี ถึงแก่กรรมแล้ว สอง พ่อแสงจันทร์คุณหมั่น ถึงแก่กรรมแล้ว สาม พระครูสุเขตธรรมาภรณ์ผู้มรณภาพ สี่ คุณพ่อคำพาคุณหมั่น ประกอบอาชีพค้าขายอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ห้า คุณพ่อคำมีคุณหมั่น ประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่บ้านเทพเทวัน ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น หก คุณแม่ทองล้วนพรหมโคตร ประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่บ้านเทพเทวัน ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เจ็ด คุณแม่นวลศรีจันทร์ ประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่บ้านเทพเทวัน ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น แปด คุณแม่คำน้อยชาลิวัน ประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่บ้านเทพเทวัน ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการศึกษา พระครูสุเขตธรรมาภรณ์ เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองหอย ปัจจุบันคือโรงเรียนหนองหอยเทพเทวัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากนั้นได้บวชเป็นสามเณร ศึกษาพระธรรมวินัย สอบได้นักธรรมชั้นโท ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดสิมมาราม บ้านหนองหอย ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการครองเรือน เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี ได้สมรสกับคุณแม่ดำดี ณศรี นามสกุลเดิม มีบุตรธิดาด้วยกันเจ็ดคน ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ หนึ่ง นายเจเด็ดคุณหมั่น มีภูมิลำเนาอยู่บ้านหนองหอย หมู่ที่หก ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ประกอบอาชีพส่วนตัว สอง นางอุไรวรรณคุณหมั่น มีภูมิลำเนาอยู่บ้านหนองหอย หมู่ที่หก ตำบลจระเข้